ดังทะลุโลกไปแล้วนะครับสำหรับลิซ่าลลิสามโนบาลนะครับนักร้องชื่อดังแห่งวง black pink นะครับลิซ่าหรือว่าลลิสามโนบาลนะครับเป็นนักร้องสาวนะครับนะชาวไทยด้วยนะแต่ไปโด่งดังที่เกาหลีใต้และโด่งดังระดับโลกเธอเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์นะครับล่าสุด Guinness Book นะครับก็รายงานออกมาว่านะครับ ลิซ่านะครับเป็นนักร้องนะครับ ที่มีคนดูซิงเกิลของเธอที่ชื่อว่าลลิสานะครับ มีคนดูมากที่สุดในโลกนะครับภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ยมีคนดูถึง 73.6 ล้านครั้งนะย้ำนะครับ 73.6 ล้านครั้งนะเธอทำลายสถิตินะ นักร้องชื่อดังของอเมริกันสหรัฐอเมริกานะครับที่ชื่อว่า Taylor Swift ในอัลบั้ม หรือว่าซิงเกิล Me นะฮะซึ่ง Taylor Swift เนี่ย ใครๆก็รู้นะว่าเธอดังมากนะฮะดังไปทั่วโลกเลยนะฮะของ Taylor Swift เนี่ยภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ยมีคนดูผ่านทาง YouTube เนี่ย 65.2 ล้านครั้งนะครับซึ่งซิงเกิลของเธอปล่อยมาตั้งแต่ปี 2562 นะฮะแต่ซิงเกิลของลิซ่านะฮะหรือว่าลลิสาเนี่ย ปล่อยมาเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2564 ปีนี้นี่เองนะและทันทีที่ปล่อยออกมาภายใน 24 ชั่วโมง จำนวนคนดูพุ่งพรวดไปถึง 73.6 ล้านครั้งทำลายสถิติโลกไปแล้วนะฮะหยุดไม่อยู่จริงๆสำหรับสาวคนนี้ขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยครับ